ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบ้านหนองเดิ่นครับ สภาพเส้นทางตอนนี้น้ำท่วมครับ โอ้ย น้ำคือท่วมครับแต่นี่ ท่วมมาจากเมื่อวานท่วมบ่เนี่ย
บ่
เมื่อวานบ่มาติ
มาอยู่แต่บ่ทันมี
โอ้
นี่
น้ำไหลมาร่วมกันบุ โอ้ย
สิเริ่มลัดได้เลย
เกือบแล้วเด้นี่
โอ้ย ไปเริ่มลัดได้เลย
ฟ้าวออกมาได้เจ้า
บ่แม่น
เออ เรามาส่งเขาแล้วก็กลับมา
เออ โอ้ย ครับคุณนะ มอเตอร์ไซค์สัญจรยากอยู่เด้อครับนี่
ยากเลย โอ้ย ไปเอาทางนี้ได้ขี่เรือ
คุณนะ บ่ ขี่เรือได้บ่
ขี่เรือได้
นี่ครับ เส้นทางบ่เป็นไปง่ายๆเด้อครับนี่ ถ้าผู้ใดบ่ใจมาบ่ได้เด้อนี่ พู้นนะ
มีแต่คนใจ
ป๊าด สะพานใหญ่ ขนาดเฮ็ดใหม่เด้อครับนี่ พู้นนะ โอ้โห โคตรคักแท้นี่ พู้นนะครับ น้ำ
ขี่เรือแล้วหอดพู้นเลย
บ่ บ่แม่นมื้ออื่นนี่จะได้ขี่เรืออยู่บ่นี่ ถ้าฝนบ่หยุด เขาว่า
หยุดไม่ได้ขี่ได้
พายุจะเข้าฮอดสิ้นเดือน โอ้ มอไซค์แบบมาแล้วครับ พู้นนะ ป๊าด พู้นนะครับ ซ้ายมือไปบ้านกุดชุมครับ ไปบ้านน้องน้ำอ้อยน้ำตาลครับ ซ้ายมือ พู้นทางแดง นี่บ้านนี่ดีแน่ นี่บ้านผักกะยานี่ เป็นบ้านพัฒนา มีทางคอนกรีตครับ เส้นทางนี่ออกจากบ้านผักกะยาครับ มุ่งสู่บ้านหนองเดิ่นครับ มื้อนี้เฮามีภารกิจจะไปเยี่ยมน้องเกด น้องอนงครับ ถ้าฝนตกเอ้ย แฮงๆจังซี่ก็บ่เละปานใดเนาะ
มันไปสบายได้ แต่มันฮ้อนเด้ คันว่าฝนเซานี่มันเหนียว
แดดเลย
พู้นนะ
มีน้ำ
แต่ว่าก็บ่ธรรมดาครับ หม่องนี้ขนาดถมแล้วหลายรอบแล้วเด้นี่ ถมตั้งหลายรอบเด้นี่
เขาเฮ็ดสองสาม
เออ พี่ครับ โอ้
เดินไปขั้นยามนี้เนาะ
เนาะ
แต่ลูกแต่นั้น
ออกจากไอ้กุดหินไปแห่งคักเนาะ
โอ้
บ่ต้องว่าเลยออกจากกุดหิน
แต่นางน้อยไปหาคนนี้มันก็ลำบาก
บ่ ว่า พ่อใหญ่นี่คือบ่เลี้ยว
ก็ยืนว่า
โอ้ เขางามตัวท่าน นี่ครับ นี่บ้านสร้างเก่า จอดให้ผมอยู่ไอ้หน้าวัดนะ ร้านค้านะ โอ้ โอ้
ซ้ำจน
นี่ ซ้ายมือบ้านน้องอนงครับ แต่ว่ามื้อแลงเราจึงจะมาเยี่ยมน้องอนง นี่ ตอนนี้ถึงบ้านน้องเดินแล้วครับ จะไปเยี่ยมบ้านน้องเกดก่อนครับผม ฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับผม สบายดีน้องเกด
สบายดี
เป็นไดฝนตกเฮ็ดหยังมื้อนี้ นอน เฝ้ายายครับ มื้อนี้ว่าจะมากินข้าวเที่ยงกับน้องเกดครับ โอ้ ได้เสื้อลี่งามคักแท้นี่ ใส่พอดีเลยบ่ โอ้ งามงามงาม เดี๋ยวน้องโดนัทจะมาสมทบหลังเที่ยงเพิ่นว่า เดี๋ยวเฮ็ดแนวกินกับน้องเกดก่อนครับ มื้อนี้น้องเกดจะพาอ่อมเนื้อใส่หมากอึครับ แม่ไปไสน้องเกด ไปแต่เว็นพุ้นบ่ ฝนตกครับบรรยากาศ โอ้ย ฝนตกก็หยุดถ่ายบ่ได้ครับ เพิ่งมาถึงอาสาพร มากับฝนเลยมื้อนี้ นี่แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดหยังน้อ คือดุแท้ ฮะ
แกงแขน
โอ้ ถักเย็บมือบ่ ถักบ่ เย็บมือเอาบ่ เย็บเอาบ่
นั้นจักเขาเย็บ
จักบ่มี โอ้ เพิ่นน่ะกินข้าวแซ่บแล้วบ่
อันแซ่บปานเลยนะ
กิน เพิ่นกะลำกิน มันก็กินข้าวบ่แซ่บ บ่คือบ่ได้ซดเนื้อซดหนังเนาะ ครับ แม่เฒ่า ยายน้องเกด โดนัทก็ไปเรียนซุมื้อบ่น้องเกด
โดย
ขยันเด้โดนัท มื้อนี้อ่อมเบิดเลยน้องเกดเอาไว้กินแลงนำ ให้แม่กินนำ โอ้ใส่เสื้อหยังก็คือเนาะตัวนี้มันตัวใหญ่แม่นบ่ตัวนี้
พอดี
พอดีบ่
โดย
เจ้าใส่เบอร์ใด
M S
อื ม
XM ใส่
เอ็ด
มักใส่เบอร์ตัวใหญ่กว่า
อืม
เบอร์ M
โอ้ เล็บมือคืองามแท้นี่ เฮ็ดสีใหม่บ่นี่
โดย
ทาเองบ่
ไปเฮ็ด
ไปร้านบ่
โดย
แพงบ่ส่ำที่ผู้หญิงเขาเฮ็ด
200
200 บาท
โดย
โอ้โฮครับ ต่อบ่นี่
ต่อ
สีงามแท้ มาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกครับมื้อนี้ โอ้ นี่ตะไคร้ครับเพิ่นปลูก บ้านน้องเกดปลูกขาย ต้องตัดปลายมันให้มันได้ ปลงบ่เฟื่อย เออฝนเริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดอาหารรอน้องโดนัท ผู้ใดเป็น FC น้องโดนัทรอเด้อครับ มาเด้อครับมากิน แกงอ่อมกับน้องเกดครับ สวัสดีน้องโดนัท
สบายดี
น้องโดนัทครับ เลิกเรียนพักเที่ยงมา กินข้าวเที่ยงนำกันครับ น้องโดนัทหน้าที่ปอกบักหุ่ง เป็นตากินบักหุ่งอยากกินส้มบ่มื้อนี้
อยากอยู่ อยู่เรือนก็ตำ
ตำคือกันบ่
แม่น
แม่เจ้าอยู่เรือนอยู่บ่มื้อนี้
อยู่
เพิ่นเฮ็ดหยังเมนูหยังกินข้าวเที่ยง
มื้อนี้เพิ่นก็ว่าสิตำบักหุ่งคือกัน
อืมให้เพิ่นกินกับช่างซะ ช่างก็มากินนำเพิ่นบ่
แม่น มาคุมื้อมากินข้าวเที่ยงเรือน
อืม เราก็กินอยู่พี้แหล้ว มื้อนี้เฮ็ดเมนูแกงอ่อมกับตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้นครับ บ่เฮ็ดหลายอย่าง ถ้าเฮ็ดหลายอย่างมันได้กินหลายอย่างมันบ่แซ่บ
ก็
โอเค
ขูดกับอันเลยอะ
น้องโดนัทตื่มทานอีกครับ เอาก้อนน้อยๆนะโดนัทจังสุกไว้ เดือดยังห่อนไว้ เดี๋ยวเรายกอีกนี่ พี่ครับ มื้อนี้ก็ได้ส้มบักม่วงมาฝากน้องโดนัทคือเก่าครับ ช่วงนี้ได้กินส้มบักม่วงอยู่บ่อยู่เรือนโดนัท
บ่
เบิดแล้วเนาะ
อืม
ซื้อมาแต่ไทยครับมาฝากน้องโดนัท แจ่วแซ่บคือเก่าครับ มักบ่โดนัท
มัก
น้องโดนัทมักแจ่วบักม่วงนะ บักม่วงกับบักขามอันใดมักกว่ากัน
มักเบิดสองบ่มีอันใดกว่า
บ่ โอ้
มะขามก็แซ่บมะม่วงก็แซ่บ
สาวผู้ไทยแซ่บบักแจ่วส้มเนี่ย น้องเกดลงมือตำบักหุ่งแล้วบ่น้องเกด
แม่น
เพิ่นไปร่ำเรียนวิชามา ได้วิชาตำบักหุ่งมาจาก วังเวียงบ่น้องเกด
เป็นแต่โดน
บ่
ก่อนสิไปก็เป็นหลายอันหลายแนวมีแต่เฮ็ดกิน
เป็นเฮ็ดกินก่อนเป็นไอ้อยู่ร้านอาหารมันบ่
แม่นไปก็เพราะเขาเฮ็ดเป็นอันนั้นซื่อืๆอันเลยเราบ่เป็นอยู่พู้นเราก็เบิ่งเขาเฮ็ด
อ ม
มันมีแต่อาหารฝรั่งอยู่พู้นน่ะอาหารแถวบ้านเรามันบ่ค่อยมีมีแต่เฮ็ดกินเองก็มี
โอ้ ซอยไว้ก่อนน้องโดนัท
อืมเด้ อะไร
ใกล้จะได้กินแล้วครับหอมแล้วเด้นี่ เอาผักใส่แล้วก็แล้วเท่านี้ ใส่ผักนำครับ ตำบักหุ่งน้องเกดกินกับข้าวปุ้น มื้อนี้เป็นตาแซ่บอยู่เนาะโดนัทเนาะ ส่งหิวข้าว หิวแล้วบ่โดนัท
ยากละ
มาหาน้องเกดก็ได้พ้อน้องโดนัทครับมาหาน้องโดนัทก็ได้พ้อน้องเกดครับ เพิ่นเป็นเสี่ยวฮักกัน แต่จะไปกรุงเทพยังอยากไปนำกันเนาะน้องเกดเนาะ บัดห่าน้องโดนัทบ่ได้ไปนะบ่ได้ไปเลยน้องเกด
อยู่นำแม่เฒ่า คันบ่ได้อยู่นำแม่เฒ่าไปเลย
รอน้องโดนัทจบม.7ซะก่อน
ไป
ไปอยู่บ่น้องโดนัท
ไป
ซิมแล้วบ่น้องเกด
ซิมแล้ว
แซ่บแล้วบ่
แซ่บ
ป๊าดครับพู้นน่ะ คือแดงคักแต่น้องเกด เป็นตาย้านคักแต่
ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ดอร่อย
อีหลีบ่
ใช่
น้องเกดการันตีว่าบ่เผ็ดครับ ต้องไปเบิ่งน้องโดนัทเพิ่นยกลงแล้วครับ โอ้ย หอมแท้นี่ ซิมแล้วบ่โดนัทจะเอาผักใส่ดู ผักมาใส่ซะนะ ใส่ผักหอมนำครับแก้คาว ผักอีตู่เฮาบ่มีมื้อนี้ ลืมซื้อผักอีตู่มา โอ้ครับบุญ แกงอ่อม น้องโดนัท อ่ะกินแล้วน่ะกินกับตำบักหุ่งตัวน่ะ ผักหนอก นี่ครับ โอ้เป็นตากินแต่โดนัท พูดนะครับ ซิมมึงดูโดนัทขาดหยังเอ้า เป็นไง
แซ่บ
ขาดยัง
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วครับตักเท่าไหร่แล้วสั่น เฮาเอา สดผู้เดียวได้เป็นถ้วยแล้วเด้อเฮา หิวได้นี่ แซ่บปานนี่ แกงอ่อมหมูฮ้อนๆครับ พูดน่ะ เป็นแต่แซ่บครับอุ้ยหอม ขอน้องโดนัทถ้วยหนึ่งเลยครับเอาพ่อแล้วครับบัดเอาน้ำใส่เฮา สดน้ำมันฮ้อนครับบรรยากาศฝนตกรินๆ ฝีมือน้องโดนัทขาด ผักอีตูจักหน่อย ลืมซื้อผักอีตูมาครับ โอ้ครับคุณ น้องโดนัท มาแล้วเด้อครับ โอ้ยไอ้ฟด อายฟดออกเลยครับ มาเด้อครับ เรียบร้อยแล้วเด้อบัด
อ๋อ ไม่
กินข้าวครับน้องเกดครับ น้องเกดน้องโดนัทครับ เมื่อยบ่น้องเกดเฮ็ดแนวกิน
บ่ บ่เมื่อยเลย
นี่ครับ ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก ให้แม่เฮาลงมือตอนนั้นแล้วบัดนี้ หิวล่ะ
ซิมเบิ่งเลย
เอาชวนแหน่น้องเกด
มากินข้าวนำกันเด้อ
ครับ น้องเกดชวนแล้วเด้อ เอาโดนัทชวนแหน่โดนัท
กินข้าวนำกันเด้อ
ลุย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  ขอบคุณครับ มีแต่ผู้งามๆ กินข้าวกับสาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่นครับ น้องโดนัทก็บ่ได้เปลี่ยนเครื่องเลย อยู่ในยูนิฟอร์มสาว ม.ปลายครับ
เอา
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มีขนม มีไอ้บักส้มครับ มาฝากน้องโดนัทน้องเกด น้องโดนัทเป็นคนซิมเด้ น้องเกดเป็นไง แซ่บบ่ เป็นไงโดนัท ผ่านบ่โดนัท เอาครับ เดี๋ยวให้น้องๆ เพิ่นกินข้าวกันเด้อครับ เดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่ โอ้ย แซ่บ เป็นไงน้องเกดกินข้าวแซ่บใช่บ่
แซ่บ
ป๊าดครับ กินข้าวแซ่บคัก มื้อนี้หิวข้าว กินเบิดถ้วยหนึ่งเลยเฮา ซดเบิดถ้วยหนึ่งน่ะ แกงข่อย
แซ่บ
แล้วกินได้ แล้วก็มีหมากม่วงครับ มีหมากม่วง มีขนม มีตะเวนครับ มาฝากน้องเกดน้องโดนัท ครับ นี่ครับ น้องโดนัทกำลังปาดหมากม่วงครับ กินข้าวแซ่บบ่โดนัท ข้อยเห็นเจ้ามื้อนี้ได้กินข้าวหลายนี่
มันกะแซ่บเป็นพิเศษแน่
น้องโดนัทแกงแซ่บครับ ใครอยากมากินข้าวกับน้องโดนัทก็มาเด้อ เอา ขายหยังล่ะเนี่ย
ขายข้าวคั่ว
ฮะ ข้าวคั่ว <laughs> แบบใดข้าวคั่วเจ้า ข้าวเม่า ใส่ให้ไปเบิ่งแหน่ ถุงละเท่าใด
ถุง 10,000
ข้าวเม่าแท้อยู่บ่
แท้
แท้ บ่แม่นผสมเอา บ่แม่นนี่เด้
บ่
เจ้าคือได้เฮ็ดไว้บ้านใดเด้
บ้านโนนห้าง
ถุงละเท่าใด
ถุงละ 10,000
กินได้อยู่เด้เนาะ เจ้ากินได้อยู่บ่ เออ เอาสองถุงซะ 10,000ครับข้าวเหมาข้าวบ้านเพิ่นเอิ้นข้าวคั่ว
อืม
บ้านเฮาเอิ้นข้าวเหมา อืมครับ พี่ครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว เอาส่วน FC นะน้องเกด
มากินโซนน้ำกันเด้อ
เอาน้องโดนัท
ขนมก็มีเด้
ส่วนนะ
มากินโซนน้ำกันเด้อ
ครับน้องโดนัทน้องเกดส่วนนะเด้อครับพุ่นน่ะ อาศัยยิ้มไหมนะ สองคนน่ะ <laughs> น้องโดนัทครับน้องเกดเด้อครับผม มีแต่ผู้งามๆสาวผู้ไทยบ้านหนองเดิน มาตายแต่ไอ้เมืองอัศพรก็บ่ได้ไปไสแล้วผม ไปพ้อแต่ผู้งามๆนี่ครับมีก็มีแนวมาตอนมา ซุ่มแซวกันครับ กินข้าวก็แซ่บเฮ็ดแนวกินก็แซ่บ
อืมรสนี้
แซ่บบ่แจ่วน้องโดนัท
แซ่บ
แซ่บเนาะเอาไปฝากสาวผู้ไทยผู้ใดก็แซ่บเบิดครับเนาะ แจ่วน้องเกดก็แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เนี่ยเด้อ ครับ